มีอะไรบ้าง มีอะไรบ้าง
ไม่มีอะไร
พอกินหรือเปล่าเนี่ย มีเนื้อหมู
เป็นของ
อะไรอีก ผัก ผลไม้ ผัก
ชีวิต
มีเห็ด อ้าว กลุ่มนี้เรียบร้อยดีนี่ อ้าว มองมาทางนี้สิ โอ้ ถ้าไม่พอก็ไปเติมอีกนะคะ
จะได้พบที่รักของข้า
หิวหรือยัง
จะรอ จะรอ จนพระองค์ทรงกลับมา
โอ้ ครบหรือยังเนี่ย
ตามพระสัญญา
มันไม่เอายาจ๋าดิ ปีละครั้งเอง อ๋อ มาตรงนี้
ข้าจะรอ จะรอ จน
ยังไม่ได้อะไรบ้าง ยังไม่ได้อะไรบ้าง อ๋อ ยังไม่ได้ผักบุ้ง
รักษาความบริสุทธิ์
อ๋อ ไม่มีใครชอบเลยเหรอ โอ้ สายตา ดูหน่อยสิน้อง เอาเขินใหญ่เลย อ้าว โอ้โห ครบสูตร อร่อยมาก โอ้ หิวหรือยัง หิวแล้ว เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวยังไม่ได้อธิษฐานเลย กินให้เยอะๆ ยิ่งกว่า MK MK นะเนี่ย
Uqjeq sharluf lafkhoer dzaqdawr jav-eu heu-aq, keuvle nga laer nuikhanr shir mya zaqmiq-awr, nymrcif ya dzaq ya dawr deuq
คืนหรือเช้าก็เฝ้าคอย นานนานเพียงใด จะพร้อมมาถึงวันเวลา จะได้พบที่รักของข้า ข้าจะรอ จะรอ จนพระองค์ทรงกลับมา
Ngamaf jir yawshuif-aer dzaq paq-aer lafmiq-awr, laeqhmq lavsav laf-eu naeqlaf deuq keuvni yawshuif bidzaq paq-aer, nawr sheuqnaeq laf laer Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr nae shar-awr dzaq ma.
ข้าจะรอ จะรอ จนวันที่ข้าได้เห็นพระพักตร์ จะรักษาความบริสุทธิ์ไว้ เพื่อเป็นของพระองค์
ไม่อร่อยก็ต้องบอกอร่อย MK นะคะ MK กิน MK อร่อย
ข้าจะรอ จะรอ จนพระองค์ทรงกลับมา
อ้าว เต้นด้วย กินด้วย
กลับมารักเจ้าสาวของพระองค์ ข้าจะรอ จะรอจนวันที่ข้าได้เห็นพระพักตร์ จะรักษาความบริสุทธิ์ไว้ เพื่อเป็นของพระองค์
โอ้ กลุ่มนี้สิอร่อย ได้แล้ว
จะรักษาความบริสุทธิ์ไว้
อะไรนะพี่ปู
เพื่อเป็นของพระองค์
กินเยอะๆ นะคะ คุยด้วย คุยด้วย กินด้วย
เรื่องพระธรรมมีบาดาลเป็นสมัยลึกล้ำ
นี่เลย ถ้าจะเอาข้าวก็ไปเอาอีก
เอาเดี๋ยวเล่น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  อันนี้เพลงอะไรเอ่ย
Open your mind. Jesus wanna hold you tight. Don't be afraid. God is love. Open your mind. Jesus wanna hold you tight. Don't be afraid. God is love. 别再想这些问题。如果你感到恐惧，快打开你的心灵，不要再苦苦追寻。
บางคนก็ได้ถุงเท้ากันหนาว สบู่อาบน้ำ สบู่นกแก้ว
บังเลยนะ โอ้โห สุวรรณสา โอ้โห
Beu maqjav laer jav.
ต้องใช้ที่ไหนครับ
คนแก่ครับ คนแก่
คนแก่ค่ะ
คนแก่ค่ะ
หนูได้ เด็กๆ ค่ะ เด็กๆ ค่ะ
<laughs>
นั่งดีๆ นะคะ นั่งดีๆ
แล้วอันนี้ทำไมนั่งเศร้าจังเลยเนี่ย
ได้แต่ขนมอะ
อันนี้ทำไมนั่งเศร้าจังเลย ทำไมนั่งเศร้าจังเลย
สำหรับคนที่ยังไม่ได้อดใจรอ
เว้ย เสื้อสางอะไร เสื้อสาง เสื้อสางอะ เสื้อสางอะเว้ย ของขวัญมายาถึงอะ ถึงนู่นแหละเจ้ Awqzeur saq nga le. Awqzeur saq, awqzeur saq ของขวัญ maqya ghoer miqpur ma jeq. Ghoer, ghoer jaqlir ya.
โอเค แถวรัตนาไปได้ค่ะ รัตนา ป.8 ป.9 แล้ว ไม่ต้องยืมนะคะ เหมาะสมกับชนที่ชันมากเลยกระเป๋าใบนี้ เป่าเชิญนะคะ เหลือแถวสุดท้าย แถวสุดท้ายใครยังไม่ได้เบอร์ อยู่นี่ โอเค กินไว้คราวนี้เดี๋ยวจะ
ไหนโชว์หน่อยสิ ได้อะไรเหรอ ฮะ
ได้ขนมกับนม
Jeq ya-iq bur, jeq ya-iq. ไหนโชว์หน่อยสิ ดูหน่อย โอ้โห Aqjeq ya-iq, aqjeq ya-iq, ได้อะไรคะ ได้ขนม เออ สวยจังเลย โอ้ย น้ำยาป่าพนุ่ม Aqjeq ya-iq bur. Aqjeq ya-iq สบู่
ꓪꓴꓸ ꓑ ꓗꓹ ꓠꓽ ꓢꓲ